บรรยากาศตอนค่ำนะเพื่อนๆวันนี้ เราเดินมาลงคลิปข้างนอกนะเพื่อนเพราะว่าอยู่ในบ้านสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเนาะ เราเดินมาเจอเต่ากลางทางนะเพื่อน ไม่รู้ว่าขึ้นมาจากไหนเนาะเพื่อนๆฝนตกหนักน้ำในทุ่งนาเต็มทุ่งนาเนาะเพื่อนๆ อาจจะขึ้นมาจากทุ่งนาเนาะเพื่อนมาอยู่กลางถนนเลย เราเลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะบรรยากาศตอนกลางคืน เสียงกบเสียงเขียดร้องเต็มทุ่งนาเลยเพื่อนฝนตกหนักมากกว่านี้ ตอนค่ำมา ฝนหยุดตกตอนค่ำฝนหยุดตกนั่นเพื่อนเราเลยเดินออกมาข้างนอกมาลงคลิป ข้างนอกเพราะว่าอยู่ข้างในบ้านสัญญาณเน็ตไม่ค่อยมีเนาะ เราเลยเดินออกมาข้างนอกบ้าน ตามถนน ข้างหน้าหมู่บ้านนั่นเพื่อน ตามทุ่งนามีน้ำเยอะตอนนี้ เรามาเจอเต่าพอดีอยู่กลางถนนเนาะเราเลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตอนนี้เต่ากำลังวิ่งลงไปในทุ่งนาแล้วเพื่อนกำลังจะลงทุ่งนาแล้วตอนนี้ ในนามีน้ำแล้วเพื่อนเต่าลงไปแล้วเพื่อน ลงไปในน้ำแล้วตอนนี้ หาย เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนครับเพื่อนๆ FC เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนครับ เสียงกบเสียงเขียดร้องเต็มทุ่งนาเลยตอนนี้ หลังจากฝนตกหยุดเมื่อไม่นานนี้เพื่อน ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้เพิ่งหยุดเมื่อตอนไม่กี่นาทีนี้เพื่อน เราเดินออกมา หลังจากฝนหยุดตกเราเลยเดินออกมาลง คลิปข้างนอกน้องเพื่อนเพราะว่าข้างในไม่ค่อยมีสัญญาณเน็ตไม่ค่อยมีสัญญาณ เราเดินมาเล่นๆตามถนนคอนกรีตนะเป็นถนนคอนกรีตรอบทุ่งนาเพื่อน เราเห็นเต่าพอดีนะเพื่อน เขากำลัง เดินอยู่ตามถนนน้องเพื่อนเดินเร็วมากเรา เดินไม่ทันเขาเลยเพื่อน เขาอาจจะอยู่ในทุ่งนาแถวนี้น้องเพื่อนหลังจากฝนตกหนักมากในทุ่งนาน้ำเต็มทุ่งนาเลยตอนนี้ นาตรงนี้จะยังไม่ได้หว่านข้าวน้องเพื่อนเพราะว่าน้ำเยอะเกิน น้ำเต็มทุ่งนาเลยเดี๋ยวตอนเช้าๆเราจะมาถ่ายภาพบรรยากาศในทุ่งนาให้เพื่อนได้ชมกันนะว่าน้ำเยอะขนาดไหน น้ำเยอะมาก เพื่อนๆลองฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องเต็มทุ่งนาเลยเพื่อนๆตอนนี้ เป็นบรรยากาศตอนค่ำตอนกลางคืนเนาะเพื่อนๆบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ2 ทุ่มแล้วเพื่อนๆ เสียงเขียดร้องเต็มทุ่งนาเลย ตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนๆ เราจะนำบรรยากาศธรรมชาติบรรยากาศตอน แบบนี้มาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ เราจะนำภาพบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ช่องของเราด้วยเพื่อนๆ